สวัสดีครับสุเสียเสียนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เขากลับมาตามต่อเลขสุเสียเส้นหลังจากที่ปล่อยตัวเลขต้องวดไปเนาะปล่อย65กับ95มันบ่ปล่อยไป
ค่ะ
ที่บอกว่าเพิ่นเขียนใส่ข้างผนังถ้ำบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่สุเสียเส้นปล่อยไปแล้วก็ผู้578มาปล่อย95ดิ มาปล่อย 9559มันบ่
แม่นบ่
โอ้
แต่ว่าก็บ่ได้ว่าดอกบ่ได้ว่าเพิ่นเอาเลขผู้นั้นผู้นี้ไปปล่อยบ่ได้ว่าอันนี้เฮาบ่ได้ว่าเพิ่นนี่ความหมายคือว่าเลขมันคือกัน
เดี๋ยว
ค่ะ
อ่านะ
สู้ก็ได้ปล่อยแต่ต่องวดเพิ่นเด้อค่ะ
ก็จังว่าเลขมันคือกัน เพราะว่าผู้ใดสินิมิตเห็นเลขตัวใดมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้มันเป็นเรื่องธรรมดาคนเฮามีสิทธิ์ นิมิตพ่อเลขตัวเดียวกันได้อันนี้เฮาบ่ได้ว่าผู้ใดเด้ออันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าประเด็นสำคัญมานี่หลังจากที่ปล่อยเลขนี้ไปแล้วนี่มีนิมิตอันดีว่าเป็นตาถือว่าเลข95กับ65เฮานี่
ก็ฝันดีอยู่ค่ะ ตั้งแต่ปล่อยเลขไปนี่ก็ฝันดีอยู่ค่ะ
ฝันว่างไหนฝันเป็นตาได้
ก็
เงินในท้องว่าเป็นตาทุ่มบ่
เป็นตาได้อยู่เด้ค่ะ เพราะว่าฝันประมาณว่ามีคนเอาของมาให้เอา เนื้อเอาอิหยังมาให้หลายอย่างมีแต่แนวดีๆไหมค่ะ เอามาให้นะคะ ปูปลาอิหยังสิเต็มเฮียนอยู่ค่ะ ก็ได้แจกพวกพี่น้องไปนำค่ะ มันหลายโพดค่ะ ได้แจกพี่น้องแจกอิหยังไปนำ
ในฝันฮะ
แม่นค่ะ มันหลายนะแม่ค่ะ
เคยฝันลักษณะนี้บ่บัดนี้เอาตามที่เคยบอกเลขคนมาที่ว่าที่ถือมาหลายงวดที่ผ่านมานี่เคยฝันลักษณะนี้บ่คันฝันลักษณะนี้เราได้โชคได้ชัยถือเลขถือบ่
ก็ฝันลักษณะคล้ายๆจังซี่ค่ะก็ถูกอยู่ค่ะ
คันฝันลักษณะนี้มัน สิได้เปลียงเงินนี่แหละที่ผู้ขานี่เนาะสิได้ไปหาเงินมาไว้แต่ซื้อไว้อีกแล้วตัวนี้ ต้องวัดเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นี่ข้าเจ้าจักหน่อยจักกันนี่คือเลขตองวดเด้อเลขตองวดของ สูเสียเสียนแต่ว่าผมเฮ็ดคอนเทนต์ไปผมว่าผีบ้าบอกเลขเด้อพ่อพี่น้องนะครับ ก็คือ6595ที่บอกตองวดไป หลังจากนั้นมาเนาะมันก็มาฝันว่า ได้ ปูได้ปลาได้อีหยังต่างๆนานาให้ว่ามีแต่แนวดีๆที่เขาเจ้าเอามาให้วันต่อไป
แม่นค่ะแม่น แม่นค่ะ
ในส่วนตัวเลขนี่ ตั้งแต่มือบอกต้องแต่ต้องวดนี่ฮอดมือนี่นี่ ตัวเลขนี่ยังคงทีบ่คือจังไดคือมีฝันนี่ยังเพิ่มเติมบ่
คงที่อยู่อันโต65กับ95นะคงที่ค่ะ แล้วก็มีฝันเพิ่มอีกอยู่ค่ะ
อ้าวฝันเพิ่มอีกว่ะ
อันผู้เก่านะแม่ค่ะ ผู้ใหญ่ๆนะคะที่ว่าเพิ่นเขียนให้อยู่ข้างถ้ำแดงจึ่งครึ่งหั่นน่ะ
โอ้ไหม
เพิ่นมาบอกเพิ่มอีกไหมค่ะ
เพิ่นบอกเป็นลักษณะใดลักษณะเพิ่นบอก
เพิ่นมาเขียนให้คือเก่าค่ะ
มาเขียนให้อีก
ค่ะแม่น
หมายว่าเพิ่นที่เขียนเลขล่างกับเลขบนให้ถือทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบอกเพิ่นคือมาเขียนดูแท้
เพิ่นก็ว่าเพิ่มแนวค่ะฝัน หมาดๆนี่ค่ะ เพิ่นว่าให้เพิ่มตัวเลขแน่
ฝันตั้งแต่มื้อใดบัดนี้ฝันนี่นะ
เมื่อคืนนี่ค่ะเมื่อคืน
โอ้เอาให้สดๆร้อนๆตัวนี้
ค่ะ
ยศจริงๆเลยตัวนี้
เพิ่นก็มาบอกให้เพิ่มอัน
เพิ่นเขียนให้คือเก่า
ค่ะ เขียนให้ เขียนแล้วแดงแดงอีก แดงคือเก่าเลยไหมค่ะ แดงจึ่งขึงคือเก่าอยู่ค่ะ
โอ้เอามือเขียนแต่ว่าแดง
เอามือเขียนแม่นค่ะ แต่ว่าเลขนี่ขึ้นสีแดงไหมคะ
นั่น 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 บัดนี้เพิ่นมาเขียนเพิ่มตัวใดอีกบัดนี้ โอ้ เลขคือส่งสิหลายตัวไปหน้าซะเนาะบัดนี้เนาะ
ก็สิ มันสิบ่เป็นบนเป็นล่างบ่ค่ะ
เอา มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เนาะ เอา บ่เป็นหยัง เลขเพิ่นเขียนเพิ่มอีกจักตัว
เขียนให้สองคู่ค่ะ แต่ว่ามันสิมีคู่แรกก็เป็น 996 เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ กับ 39 บัดทีนี้เพิ่นว่า 39 นี่ให้ลงแน่ค่ะ แอดก็ว่าสิเป็น 38
โอ้ เพิ่นเขียนขึ้นเขียนลงเผื่อไว้ ก็คือจั่งเฮานี่ล่ะวะ ก็คือก็มีการกันเลขเนาะ ภูมิเพิ่น ผู้เพิ่นมีจิตทิพย์ญาณทิพย์นี่เพิ่นก็สิป้องกันไว้คือกัน แม่นบ่
ค่ะ
ป้องกันขึ้นแต้มลงแต้มคือกัน แต่หมู่เฮาซื้อเลขก็ยังมีขึ้นมีลงเนาะ เพราะฉะนั้นก็บ่แม่นเรื่องแปลกดอกที่เพิ่นสิขึ้นแต้มลงแต้ม บ่แม่นเรื่องแปลกดอก อันนี้ก็ได้ เพิ่นเขียนให้ 69 39 แม่นบ่
996 กับ 39 ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเขียนนี่ตัวหนึ่งนี่ ตัว 38 นี่เห็นชัดบ่ ตัว 38 ที่ว่าตัวว่ากัน
38 นี่เพิ่น มันบ่ค่อยชัด แต่เพิ่นว่า 39 นี่ลงแน่ค่ะ แอดก็เลยว่าเอาเป็น 38
โอ้ 39 เพิ่นบอกว่าให้ลงแน่
ค่ะ
ก็เลยเป็น 38 เอ้า สำหรับตัวเลขนี่ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เด้อ บัดนี้จะโชว์ให้เอฟซีเอา ถือไว้ให้จักบาทหนึ่งบัด นี่ เอานี่เด้อครับ ตัวเลขเขียนไว้ให้แล้วครับพ่อพี่น้องครับ หลังจากต่องวดนะครับ วันที่ 1 เมษายน 2565 นี่ละ เลขวันที่ 1 นะครับ เลขที่ออกวันที่ 1 เมษา 2565 นี่ละ เลขต่องวด ต่องวดเลยก็ว่าได้ก็คือ 56 กับ 59 เน้นไปที่ 59 ครับ หลังจากนั้นมานะครับ ก็มาฝันว่าได้สิ่งได้ของก็ถือว่าเป็นฝันดีอยู่ดอกไปเนาะ ก็จะเก่าคันคนฝันนี่ คันฝันได้เลขได้เบอร์นี่ก็ถือว่าเป็นฝันดีที่ได้มีแนวได้โลดละ วันต่อไป แล้วแต่ว่าเมื่อคืนนี่ครับ เมื่อคืนนี่ฝันหมาดๆเลยว่าซั่น ฝันว่ามาเพิ่มตัวเลข แต่ว่าในส่วนนี้อาจจะเป็นเทิงบนเทิงล่าง เพิ่นมาบอกเทิงบนเทิงล่างเฮ็ดจั่งใด อันนี้ก็บ่ทราบ ก็มีความเป็นไปได้เบิดซุอย่างล่ะครับ ว่าเพิ่นฝันผู้ใดก็ฝันซุคนเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง จั่งสูนี่ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้เบิด ฝันก็อย่าเชื่อกันเลยทีเดียว ให้เอาไปคิดพิจารณาเบิ่ง ใช้วิจารณญาณในการรับชมพร้อม ว่าเพิ่นแอดนี่ก็ฝันปานหยังนี่ แต่ว่าแต่หลับลงฝันโลดนี่ แต่ว่าหังบ่เป็นเลขเป็นเบอร์จักเทื่อ เป็นเลขก็บ่ถืก ส่วน
สุเสียเส้นนี่สิฝันแม่นมันมาถึกดูเด้
สูเสียเสียนนี่ ฝันเลขถูกดู
ค่ะ
สำหรับตัวเลขที่เพิ่มนี่ก็คือ96ตัวเพิ่มนี่เน้นบ่ตัวเพิ่มมีตัวเน้นบ่
ก็สิเน้นเป็น39ค่ะ
เน้นเป็นสี่บ่คนผู้เก่ามาให้สองเทีย
เคยค่ะเคยค่ะ
เคยบ่ เอา ก็มาลุ้นกันละครับว่าวันที่1 เมษายน 2565นี่ กระท่อมสิเฮ็ดเวียกบ่ ใบกระท่อมสิทำงานบ่
ว่ามันต้มหลายคนบ่อาจารย์ต้มมันกินหลายคนนอนหลายฟันหลายบ่
กิ นหลาย หลายฝันไปเรื่อย
ก็ ฝันรับไปเพิ่นก็บอกว่ามาเพิ่มให้เนาะค่ะ
อืม
ปกติแล้วนี่การฝันจังซี่มันก็จำได้ซุมื้ออยู่ว่าฝันเฮ้ถ้ามันเป็นตัวเลขตัวเบอร์ค่อยจำได้เฮ้จังได
บ่ค่ะมีแต่ฝันจังซี่บ่ได้ฝันทั่วทีปเด้ค่ะ
บ่ได้ฝันตัวที่โอ้คันเป็นเลขค่อยฝันคันเป็นเลขนี่ค่อยจำได้ค่อยจื้อได้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มาเพิ่นฝันกับฝันอีเลเกขาไปซุมื้อล่ะติ
บ่มีแบบฝันไปทั่วทีปมีแต่ฝันเห็นจังซี่ล่ะค่ะ
โอ้ฝันนี่คือคันได้ฝันก็คือฝันเป็นเลขเป็นเบอร์โลด
แม่นค่ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นพิเศษก็คือเขียนให้เป็นโตเลยทุกเที่ยก็เป็นตีความตีหยังเอาบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
จังฝันเห็นรถเที่ยวก่อนเนาะเที่ยวก่อนฝันเห็นรถเห็นล่างที่ก็ตีป้ายทะเบียนรถไปจังซั่นนะ
ฝันเห็นรถ
แม่นแม่น
ค่ะ
แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นที่เด็ดวันต่อไปให้ว่าฝันเขียนนี่
อืมก็สิ
หน่อยอยู่ที่คนที่ฝัน
แม่นแม่น
เห็นภูมิเห็น สิ่งลี้ลับมาเขียนให้นี่จังซี่นี่ก็ถือว่า
อืม อืม
สำคัญอยู่เดี๋ยวโอ้ว่องเลยบ่ว่อง39เด้อพ่อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ
ถ้ามันขึ้นไปทำปูอือลือมื้อนั้นให้มันเพิ่นนำมาบอกบ่ฮะ
โอ้เปลี่ยนไปได้ซุอย่างเปลี่ยนไปได้ซุอย่างครับ
เนาะ
จังซี่ล่ะเพิ่นอาจสิให้โชคให้ชัยเฮาก็ได้
แม่นค่ะตั้งแต่ตองวดกะตั้งแต่ตองวดฝันนะขึ้นไปถามนั่นก่อน
อืม
คันเลขเขาชุดนี้นี่ให้ว่า จักสิไปตามหาอยู่ไสล่ะอัน สูเสียเจ็ดนี่
ทำ
สิไปตามหาไสก็บ่จัก เนาะ
เพื่อสิได้เอาใบกระท่อมรอ
เอาไว้ก็ทำรออาจารย์
บ่ว่าแล้ว ความหมายเอาจังไดก็กินให้พอประมาณก็อย่ากินหลาย กินให้มันเป็นยาเนาะ
ค่ะ
การกินเป็นแนวอื่นไปมันก็สิบ่ดีต่อสุขภาพแล้วก็ให้กินพอดีพอดี จะรับตัวเลขตัวเบอร์ ชุดนี้นี่ จะฝากไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับก็ วันที่1 เมษายน 2565ก็ขออนุญาตสรุปไปพร้อมกันแล้วกันสำหรับในส่วนของตัวเลข สูเสียเส้นนะครับ ก็คือให้เลขต่องวดมานี่เพิ่นก็ให้มา56กับ69ในส่วนนี้สิเป็นบนเป็นล่างก็บ่ทราบ นะครับแต่ว่าเพิ่นเขียนตัวแดงๆคือผู้เก่านั่นล่ะผู้รูปร่างใหญ่ๆบ่น้องสู
แม่นค่ะแม่นผู้เก่าเลย
รูปร่างใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
ไง เพิ่นเป็นตาย้านเนี่ยแต่ว่าเพิ่นมาให้โชค มาเขียนให้ไหมคะ
คือผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกก็สิรู้จักว่า เพิ่นฝันว่าจังไดนะครับ เพิ่นก็ให้มา56กับ59โอ้แต่ว่า5นี่มีโอกาสอะไรไปตรงกับสายทหารว่าซั่น
บ่โอ
ไปตรงวิ่งสายทหารได้
้ วิ่งสายอาหารก็ได้ตัวนี้บ่ค่ะ
แม่นๆก่อนนั้นเฮาปล่อยกันเด้ก่อนนั้นเฮาปล่อยตัวเลขชุดนี้ไปก่อนเด้
อ๋อ ค่ะ
น้องสุเจียเจียนนี่ปล่อยไปทางก่อน
อืมเพราะเพิ่นฝันดีต่องวดเพิ่นเด้
เพิ่นฝันได้แต่ตองวดก็คือปล่อยตองวดไปแล้วหลังจากที่ปล่อยตองวดมากอะสายทหารอีหยังต้องหยังตามมาอีกเด้
โอ้หมายว่ามันคักแล้วบ่ซั่น
สายทหารมาหาเด้
อ่า
แล้วก็ผู้หา78เพิ่นก็มาหาเก้าเด้
โอ้
59 5995นี่นะ
ค่ะไปตรงกับอาจารย์ดังๆหลายท่านห้วยว่ามันสูนี่ว่ามันสิแม่นงวดนี่สิบ่คักว่า
มันก็มีความเป็นไปได้เนาะ
เนาะ
เป็นเรื่องธรรมดาแล้วมันจะถือผิดกับว่ากันเฮากับบ่ได้ว่าการันตีว่าสิถือ 100% ว่าเพิ่นบ่แม่นว่าแอดยุยงส่งเสริมบ่แม่นซั่นที่พากันเป็นเมียนนะเด้อบ่ได้ว่า
ค่ะ อ่า
ก็วิเคราะห์ตามความเป็นไปได้ก็คือเว้าไปนำวิเคราะห์ไปนำ
ค่ะคันมักค่อยๆลงทุนเนาะ
คันมักก็ลงทุนบ่มักก็ผ่านชอบก็จัดขัดก็ผ่านแต่ว่า
ค่ะ
สำคัญนี่ก็คือฝันล่าสุดคือมันหมาดมันขึ้นเนาะที่บ้านมานี่ก็ถือว่ามาให้อีกล็อตนึงมาอีกล็อตอ้าวเอื้อนเป็นล็อตบ่มันจะเอื้อนเป็นล็อตแต่มันอันตรายเกินไป
อืม ค่ะ มันเป็นเที่ยวเที่ยวสุดท้าย
มาให้เป็นเที่ยวใช่จะว่าเป็นล็อตแต่เป็นล็อตอันตรายโพด
ไว้แต่39นี่มักนำได้บัดนี้อาจารย์เนี่ย ตรงกับเลขรถพร้อมได้บัด
นี่ล่ะ นั่นเห็นบ่
อืมตรงกับ
มาเพิ่ม ฝันเพิ่มมากับเพิ่นก็มาเขียนให้อีกก็คือ
อืม
ตัวใดก็น้องสุ
96กับ39ค่ะ
96กับ39เน้นไปที่39เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มาตัว38นี่เป็นได้ก็เห็นชัดบ่ชัดก็ให้จังได
38บ่ค่อยบ่ชัดปานใดเพิ่นว่า39นี่ลงค่ะ
โอ้ให้
เลข8มันสิเป็นล่างๆนะคะก็เลย 3
โอ้เลข8 เป็นล่างๆก็คือให้
แต่คำว่าเพิ่นว่าลงอะนะก็เลยเอาเป็น3
ก็ลงเป็น38ลงตัวหนึ่ง
จ้ะ
เนาะเอ้า ก็คือที่ชัดเจนแล้วสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังน้องสูเว้านะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้บ่หน่อยก็หลายเอาไปเปรียบเทียบเบิ่งไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักเบิ่งกันชอบก็ค่อยจับ ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุนบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ถือว่าหายากหลายเงินก็ได้ก่อนสิลงทุนหยิบจับลอตเตอรี่ใบหนึ่งกับใบละ100พุ่นเด้
แม่นค่ะ
ฉะนั้นแล้วก็ ก่อนสิลงทุนก็ใช้สติดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องสูหลายๆครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ กันนี่แหละครับพ่อพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้เด้อฝากไว้กับพ่อพี่น้องแน่